อัปเดตจ้าทุกคนอัปเดตหลังจากที่มีประเด็นมากมายเลยนะครับกับรูปของลิซ่าในทุ่งดอกบัวแดงจังหวัดอุดรธานีล่าสุดนะครับตอนนี้ทางททท. Amazing Thailand X Lisa ได้ออกมา Take Action กลับแล้วมีการออกใบประกาศออกมาอย่างโจ่งแจ้งเลยบอกว่าตอนนี้ททท.ขอชี้แจงกรณีภาพ Amazing Thailand Ambassador ประชาสัมพันธ์ดอกบัวแดงจังหวัดอุดรธานีทางททท.ขอยืนยันว่าภาพที่เผยแพร่อยู่ในขณะนี้เป็นภาพจริงที่เกิดจากการถ่ายทำไม่ได้มีการสร้างด้วยภาพ AI อย่างใดทั้งนี้ได้มีการตกแต่งเพิ่มโดยใช้กราฟิกเพื่อความสวยงามตามคอนเซปต์ที่กำหนดและออกแบบไว้โดยทีมงานมืออาชีพผู้ชำนาญการดำเนินงานทั้งหมดเป็นไปตามข้อตกลงและการดำเนินงานร่วมกันกับทางต้นสังกัดของศิลปินโดยผ่านการคัดเลือกและเห็นชอบแล้วโดยทั้งหมดเป้าหมายเพื่อถ่ายทอดความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวไทยให้ดีที่สุดททท.ขอขอบคุณทุกความเห็นและข้อเสนอแนะพร้อมนำไปปรับการสื่อสารให้ชัดเจนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อศิลปินและประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป จบนะครับทุกคนเคลียร์แล้วตอนนี้ภาพของลิซ่าไม่ใช่ AI นะจ๊ะเป็นแค่การใช้กราฟิก die-cut ตัดต่อปรับนู่นปรับนี่นิดๆหน่อยๆขึ้นมา no AI จ้านั่นคือลิซ่าจริงๆที่ถ่ายรูปเอาไว้แล้วแล้วก็ทางทีมงานเขาไป die-cut เขาไปตัดต่อใส่เข้าไปในพื้นที่ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ confirm มาจาก Amazing Thailand แล้วนะครับใครที่มาเหยียดใครที่มาบอกว่าเป็นภาพ AI หยุดเลยจ้าตอนนี้ททท.ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนี่คือภาพกราฟิกนะจ๊ะทุกคนซึ่งในตอนนี้เหล่าลิลลี่ไทยก็ออกมาแชร์ข้อความของทาง Amazing Thailand เยอะเลยนะครับแถมยังมีการแซวว่าเห็นไหมล่ะนี่แหละคืออภินิหารความสวยของลิซ่าแม้กระทั่ง AI เขายังคิดผิดเลยว่านี่เป็นรูปจริงๆหรือว่าเป็น AI generate ขึ้นมาเพราะว่าลิซ่านั้นสวยซะยิ่งกว่า AI ยังไงล่ะตอนนี้เชื่อหรือยังว่าความสวยของลิซ่านั้นแม้แต่คอมพิวเตอร์เขายังต้องคารวะเพราะฉะนั้นหยุดสร้าง Fake News ได้แล้วว่ารูปของลิซ่า generate จาก AI เพราะนั่นคือรูปจริงๆของลิซ่าลิซ่าตัวเป็นๆถึงแม้จะไม่ได้ไปทุ่งดอกบัวแดงจริงๆแต่นี่คือความเป็นจริงนะทุกคนและสำหรับใครที่มีการ generate AI ขึ้นมาว่ารูป gen ของลิซ่าที่เขานั้น gen ขึ้นมาสวยกว่าตั้งเยอะก็รู้เอาไว้นะครับว่านี่คือรูปจริงๆไม่ได้ generate ขึ้นมาอย่างที่พวกคุณนั้นทำกันเป็นไปได้ก็ลบซะก็ยังจะดีกว่าเพราะว่ารูปจริงๆยังไงยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับตอนนี้ลิลลี่ไทยเหมือนกันออกมาบ่นโอดแล้วว่ารองเท้าของลิซ่าไม่ว่าจะไปช็อปไหนไม่ว่าจะไปดูที่ร้านอะไรยังไงก็มีแต่คนบอกว่าไม่มีสินค้าจริงๆ ไนกี้ที่ลิซ่าใส่เพื่อถ่ายรูปยืนยันอย่างเป็นทางการในการร่วมมือกันเป็น partner ของทางไนกี้ ตอนนี้ทั้งช็อปไม่มีเหลือแล้วเว้นแต่ว่าในช็อปต่างประเทศอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆออนไลน์ก็หมดหน้าช็อปก็หมด รอการเติมสต็อกในมีนาเมษาเท่านั้น ใครที่กำลังเล็งๆไว้ว่าอยากได้รุ่นของลิซ่าเก็บตังค์เอาไว้ก่อนทุกคนเก็บตังค์เอาไว้แล้วก็พร้อมกดการเดือนมีนาเมษาตอนนั้นแหละดวงใครดวงมันใครได้ใครดีใครเร็วใครไม่เร็วก็ต้องรู้กันชี้ชะตาขาดเดือนมีนาคม คลิปนี้เรามาอัปเดตความปังของลิซ่านะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ